สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำเรื่องครอบครัวแห่งแสนสงบสุข จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เสียงใครร้องเนี่ย ลูกแน่ๆเลย มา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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะชงนมให้นะจ๊ะลูกรัก ไงนี่ไง ชงตรงนี้เลยดีกว่าเพราะทุกวันเราก็ชงตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออเออ นำมาให้ลูกเลยดีกว่า ลูกจ๋ามาแล้วจ้าลูกจ๋า รีบมาดีกว่า ลูกอยู่ไหนนะ คุณคุณอยู่ไหนเนี่ย ฮะ คงไม่อยู่หรอก ร้านคุณอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยค่ะค่ะค่ะ อืมกินของคาวไว้ลงท้อง อร่อยมากเลยครับขอบคุณนะครับค่ะค่ะเป็นไงมั่งค่ะพอดีค่ะดีมากเลยค่ะ อืมนะคะ ดีมากเลยนะเนี่ย คุณคุณคุณเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะไรเหรอคุณมีอะไรอีกเนี่ย วันนี้หมูตายแบบไม่รู้สาเหตุนี่เดี๋ยวฉันพาไปดูเลือดพุ่งกระจายเต็มเลย อืม ตัวไหนตัวที่เรารักไงคุณจำไม่ได้เหรอที่ตอนนั้นที่เราพาน้องไปเดินเล่น เอ๊ะแล้วลูกก็ตีหัวมัน ฮึ ออกค่ะไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะก็เออ อยู่กับลูกค้าได้เลยค่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไม่มีอะไร แล้วหมูมันจะตายได้อย่างไรล่ะ นี่ดูสิ อืม คงจะเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เฮ้อเจ้าหมูน่ารักตัวนี้ น้องตายไปได้ยังไง ฉันไม่อยากให้น้องเสีย ฉันจะทำความสะอาดให้นะเจ้าหมู อย่ามาทำร้ายกันเลย โหขนาดนี้แล้วต้องลากไปศพเลยไหมเนี่ย อุ้มเลยก็แล้วกันนะ อืมตัวก็หนักก็หนัก เดี๋ยวขอกดหลุมดีกว่า บายนะ เจ้าตัว ฉันจะรักแกตลอดนะ เฮ้ยไม่อยากกลับไปดูมันเลย คุณไปไหนแล้วเนี่ย คุณ ลูก จะช้าแล้วเนี่ย ช้าละคุณฮะ คุณดูนี่สิ ลูกใส่ชุดกล้วยซะด้วย ลูกค้ายังอยู่เหมือนเดิมเลย ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมด้วย อืม ร้านเราอร่อยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยนะเนี่ย เป็นไงบ้างนิด ก็สบายค่ะ สบายมาก เคเหรอ อืม อร่อยมากเลยนะเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู โคตรจะแซ่บเลย วันนี้จะรีบไป ซื้อของเล่นให้น้องสักตัวหนึ่งดีกว่า ไม่รู้จะได้แคร์แบร์ตัวสีม่วงกับสีขาวให้ลูกเราเล่นหรือเปล่านะคุณ ไปไป รีบไปแล้วแล้วคุณ นี่เดี๋ยวฉันจะรีบเร่งรถเลยนะ กลัวร้านปิดก่อน ร้านเขาเปิด ตีหนึ่งจนถึงเก้าโมง ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณ เจ็ดโมงอยู่ เจ็ดโมงอยู่ไงทันอยู่มั้ง อืม รีบขับไปเร็ว ไป วันนี้จะต้องไปหา วันนี้จะต้องไปหาไม้ด้วยนะ ไม้เป็นเพื่อนสนิทเราตั้งแต่มหนึ่งเลย เขาทำงานเป็นขายของเหมือนกันเนี่ยแหละ อืม เหรอคุณ ใช่แล้ว ปกติสมัยก่อนตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่มีเพื่อนเล่นหรอก ก็มีแต่คนที่เข้ามาทักผมจนผมได้มาเป็นแฟนคุณถึงวันนี้ หรอ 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 ใช่ไงคุณ ไป เดี๋ยวรีบขับไปกันเถอะ อืม ก็ดีนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาเห็น อันนี้บ้าน อัน อันนี้บ้านนิด หรอ หรอ ใช่ ลูกลงมาเร็ว ไปไปไปคุณไปอยู่ไหนคุณ ผมก็อยู่ด้านหลังคุณเนี่ยแหละ พร้อมหล่อหรือยังครับ แจกันหล่อจังเลยครับวันนี้ มีอะไร นี่ไง นี่ไง ทั้งหมดกี่บาทคะ ทั้งหมดหกสิบเก้าบาทค่ะ ร้านนี้อะคะ อ๋อ วันนี้ลดราคานะคะ เป็นเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นี่ครับ นี่ครับ คุณคุณ คุณอย่าดั้งของเด็กเขานะ อ้าวอ้าวอ้าวคุณมานั่งของเล็กทำไม ได้สักทีรถเข็น รถเข็นลูกก็น่ารักดีนะคุณ ว่าไปว่าไป นี่นี่นี่โอ้ยระวังชนน้องพูดยังไม่ขาดคำเลยเดี๋ยวพาไปหานิดก่อนนะคุณ นี่นี่นี่ร้านนิดมาอุดหนุนด้วยเนี่ย มีแค่สองคนเอง ไปอุดหนุน ไว้ทานอาหารไว้กลับบ้านไหม ไปคนไปคน รออยู่บนรถนั่นแหละ เขาไปหานิดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ นี่นี่นี่ไง นี่ไม้ อ้าว นี่เธอเองเหรอ ใช่ใช่ใช่โอ๊ยติดติดติด หุยเธอคิดถึงอ่ะ มันฉันก็คิดถึงเหมือนกันขอกอดหน่อยขอกอดโอ้กอดกอด อืมอืมวันนี้ขายได้รายได้ดีหรือเปล่า ก็ดีดีดีแล้วของเธอล่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ มันแล้ววันนี้ลูกค้าเธอไม่เข้ามาอุดหนุนเลยนะ มีตั้งเยอะแต่ตอนนี้เขากลับบ้านไปแล้วมั้ง